ณวัดเกลสะ เมืองมะละแม่ง เขตแคว้นชาวมอญ มีพระภิกษุหนุ่มผู้เป็นพระสุปฏิปันโนรูปหนึ่ง ท่านชื่อพระภิกษุเอมอง ฉายาว่าอุตตมะรัมโพ พระภิกษุเอมอง บวชเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านได้ตั้งปณิธานว่าจะขอบวชตลอดชีวิตเพื่อปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์ หลังจากที่บวชเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านได้ตั้งใจศึกษาพระปริยัติธรรม จนสามารถสอบได้ปริญญาแปดประโยค อันเป็นปริญญาชั้นสูงสุดของพระสงฆ์นิกายรามัญ และนอกจากนั้นท่านยังได้ศึกษาพระวิปัสสนาพุทธาคมจนเชี่ยวชาญตั้งแต่ยังอยู่ในวัยหนุ่ม ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พระภิกษุหนุ่มเอมอง อายุได้ ยี่สิบห้า ปี ท่านได้ไปพำนักปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดแม่สยา เขตเมืองสะเทิม ซึ่งอยู่ในเขตรัฐมอญเช่นเดียวกัน วัดแม่สยาแห่งนี้เป็นวัดป่า รอบๆวัด มีชาวบ้านเป็นคนมอญบ้าง เป็นชาวกะเหรี่ยงบ้าง ปลูกบ้านเรือนอยู่ห่างๆกัน ชาวบ้านล้วนยากจน อยู่ห่างไกลความเจริญ ช่วงที่ท่านไปพักอยู่ในวัดแม่สยานั้น ได้เกิดโรคระบาดร้ายแรงขึ้น คือโรคฝีดาษ โรคได้แพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ทำให้ชาวบ้านล้มตายกันเป็นเบือ ทุกๆวันจะมีคนตายหลายคนจนขุดหลุมฝังไม่ทัน ในหมู่บ้านจะมีเสียงเด็กๆกรีดร้องด้วยความทุกข์ทรมานจากอาการของโรคฝีดาษ และเสียงครวญครางของคนที่กำลังจะตายดังแว่วมาเสมอ จนทำให้หัวใจของพระภิกษุหนุ่มเอหม่องเศร้าสลดแทบจะแหลกสลาย เพราะเวทนาผู้ประสบเคราะห์กรรม คืนวันหนึ่ง ขณะที่ท่านและสามเณรอีกรูปเข้าไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ในป่าช้าหลังวัด ซึ่งมีซากศพคนตายหลายศพถูกหามมาทิ้งไว้ ท่านแว่วได้ยินเสียงร้องครวญครางสะอื้นไห้ยังทุกข์ทรมานดังมาในความมืดดังๆหยุดหยุด สามเณรที่ไปกับท่านบังเกิดความหวาดหวั่นสะดุ้งกลัวจนตัวสั่นคิดว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณหรือภูตผีที่บันดาลอิทธิฤทธิ์มาหลอกหลอน หลวงพี่ ผมกลัว ผมกลัว สมณเณรพูดมีอาการลนลานตาจ้องไปทางต้นเสียงคือในป่าช้าซึ่งสว่างโพลงด้วยแสงจันทร์ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ท่านปลอบโยนสมณเณรและพยายามเงี่ยหูฟังอย่างตั้งอกตั้งใจพักหนึ่งต่อมาเสียงสะอื้นไห้ลึกลับนั้นก็ดังมาให้ได้ยินอีก ท่านจึงตัดสินใจชวนสมณเณรถือไฟฉายเดินตามเสียงนั้นไปเพื่อให้หายสงสัยว่าเป็นเสียงของอะไรคนหรือผี เมื่อไปถึงท่านได้เห็นเงาร่างของซากศพสามศพถูกห่อพันด้วยผ้าห่มวางอยู่บนพื้นดินสองศพเป็นชายและหญิง ส่วนอีกร่างหนึ่งเป็นเด็กมีอาการเคลื่อนไหวได้ขยับไปมาส่งเสียงร้องสะอื้นไห้อย่างทุกข์ทรมาน พระภิกษุหนุ่มเอมองท่านเป็นคนกล้าหาญมีสติมั่นคงพิจารณาดูครู่เดียวก็รู้ว่าเด็กคนนั้นยังไม่ตาย ส่วนพ่อแม่นั้นตายแล้วชาวบ้านคงจะพากันหามมาทิ้งไว้ในป่าช้าเพราะคงคิดว่าตายไปแล้วทั้งสามศพ ด้วยความเมตตากรุณาอันเป็นคุณธรรมในดวงใจของท่านพระภิกษุหนุ่มเอมองจึงได้ใช้ผ้าสบงซึ่งท่านนำมาปูรองนั่งห่อร่างของเด็กชายผู้น่าเวทนาคนนั้นกลับมาไว้ที่กุฏิชายป่าของท่านแล้วปฐมพยาบาลอย่างรีบเร่ง ด้วยความรู้ทางยาสมุนไพรโบราณซึ่งท่านได้สืบต่อมาจากโยมบิดาของท่านเอง พระภิกษุเอมองต้มน้ำยาผสมด้วยใบสะเดาและสมุนไพรให้เด็กน้อยคนนั้นได้อาบชำระล้างเชื้อโรคฝีดาษทุกๆวันและให้ดื่มยารักษาโรคไปพร้อมกันด้วย ท่านกำชับให้สามเณรที่รู้เห็นปิดเป็นความลับไม่ต้องการให้พระรูปอื่นๆและชาวบ้านละแวกนั้นรับรู้เกรงว่าจะเป็นที่หวาดระแวงรังเกียจเพราะทุกคนต่างกลัวจะติดเชื้อโรค พระภิกษุเอมองพยายามช่วยชีวิตเด็กชายคนนั้นอยู่นานถึงสิบวันเต็มๆ เด็กชายจึงฟื้นไข้และหายจากโรคฝีดาษมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นมา จากการสอบถามได้ความว่าเด็กชายคนนั้นเป็นเชื้อสายกะเหรี่ยงตองซูอายุ แปดถึงเก้า ขวบตัวเองและพ่อแม่เป็นโรคไข้ฝีดาษอยู่หลายวันนอนสมสลบสลายกันอยู่ในกระท่อมชายดงชาวบ้านไปพบเจอเกรงว่าหากปล่อยศพไว้เชื้อจะแพร่ขยายจึงห่อศพหามมาทิ้งไว้ในป่าช้าหลังวัดแม่สยาดังกล่าว พระภิกษุหนุ่มเอมองอุตตมะรัมโพเห็นว่าเด็กชายกะเหรี่ยงตองสู่คนนี้รอดชีวิตและเป็นเด็กกำพร้าไร้ที่พึ่งจึงรับไว้เป็นลูกศิษย์และตั้งชื่อให้เป็นภาษาหมอนว่าเด็กชายพระคิน เด็กชายพระคินรักและเคารพพระภิกษุเอมองมากเรียกท่านว่าหลวงพ่อหลวงพ่อ คอยรับใช้ด้วยความเคารพกตัญญูตลอดเวลารู้สึกราวกับว่าหลวงพ่อเอมองเป็นพ่อของตนจริงๆ กาลเวลาผ่านพ้นไปอีกปีหนึ่งพระภิกษุเอมองมีความจำเป็นจะต้องเดินทางไปศึกษาพระวิปัสสนาเพิ่มเติมตามหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์โดยจะต้องกลับไปยังเมืองมะละแมงไม่อาจจะนำพาเด็กชายพระขินลูกศิษย์น้อยตามไปด้วยได้ ท่านจึงได้กล่าวฝากเด็กชายพระขินไว้กับท่านครูบาเจ้าอาวาสวัดแม่สยาให้รับหน้าที่ดูแลแทน วันที่จากกันนั้นเด็กชายพระขินร้องไห้ด้วยความรักความอาลัยวิ่งตามหลังท่านมาจนถึงหน้าประตูวัดร้องไห้สะอื้นคร่ำครวญว่า หลวงพ่อหลวงพ่อครับให้ผมไปด้วย แต่พระภิกษุเอหม่องก็ตัดใจด้วยรู้ว่าการพลัดพรากจากกันนั้นเป็นสัจธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสไว้ว่าปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจนั้นเป็นทุกข์ไม่มีใครหนีพ้นได้ ท่านจึงได้บอกว่า พระขินเอ๋ยอยู่ที่วัดนี้แหละหากไม่ตายเสียวันข้างหน้าอาจจะได้มาพบกันอีก ท่านบอกเด็กน้อยแล้วตัดอกตัดใจเดินจากไป และไม่ได้กลับไปเยี่ยมเด็กชายพระขินกำพร้าคนนั้นอีกเลย กาลเวลาแห่งชีวิตผ่านพ้นไปอีกหลายปีจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก พระภิกษุเอหม่องอายุได้สามสิบสามปีพรรษาได้สิบพรรษาเป็นพระเถระแล้วท่านได้ตัดสินใจลาพระอุปัชฌาย์ออกเดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมไปตามป่าเขาลำเนาไพรเขตเมืองมอญพม่าและข้ามแม่น้ำสาละวินร้อนแรมไปทางอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนจนถึงเมืองเชียงใหม่ของประเทศไทยและได้พำนักปฏิบัติธรรมอยู่ในเขตภาคเหนือของไทยเป็นเวลานาน แต่แล้ววันหนึ่งท่านก็ได้รับข่าวจากญาติโยมจากเมืองมอญคือเมืองมะละแม่งส่งข่าวมาบอกว่าบัดนี้พระอุปัชฌายะของท่านซึ่งอยู่ที่วัดเกลสะกำลังเจ็บป่วยหนักเมื่อทราบข่าวพระภิกษุเอหม่องจึงต้องรีบเดินทางออกจากเขตภาคเหนือของไทยกลับไปปรนนิบัติดูแลพระอุปัชฌายะของท่านในฐานะศิษย์ผู้มีความกตัญญูกตเวที พระภิกษุเอหม่องกลับมาดูแลพระอุปัชฌาย์ได้ประมาณสองปีพระอุปัชฌาย์ของท่านก็มรณภาพจากไป ญาติโยมชาวมอญเมืองมะละแมงบ้านเมาะกะเนียงเขตตำบลเกละสะรักและเคารพท่านมากนิมนต์ให้ท่านพักจำพรรษาเป็นเนื้อนาบุญของพวกเขาตลอดไปพระภิกษุเอมองจึงต้องอยู่ที่วัดเกละสะแห่งนั้นเรื่อยมา ทั้งๆที่ในใจของท่านอยากจะออกเดินธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมใจแทบจะขาด กาลเวลาผ่านพ้นไปอีกจนถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ท่านอายุได้สามสิบเก้าปีพรรษาสิบหกพรรษา เขตเมืองมอญที่ท่านจำพรรษาอยู่นั้นได้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบมีการรบพุ่งต่อสู้กับกองทัพของพม่าอย่างรุนแรงชาวมอญชาวกะเหรี่ยงต่างตั้งกองกำลังติดอาวุธขึ้นหลายก๊กหลายเหล่าจับอาวุธทำสงครามกับทหารรัฐบาลพม่าอย่างต่อเนื่อง และกองกำลังกู้ชาติเหล่านั้นบางกลุ่มพอมีอาวุธในมือแล้วก็กลับทำตัวเป็นโจรปล้นสะดมชาวมอญชาวกะเหรี่ยงด้วยกันเองสร้างความระส่ำระสายเดือดร้อนไปทั่วทุกหัวระแหงในเขตแคว้นมอญ มีการฆ่ากันตายแทบจะทุกวัน ซ้ำร้ายยิ่งไปกว่านั้นคือวันหนึ่งในฤดูมรสุมได้เกิดพายุไต้ฝุ่นขึ้นในทะเลอันดามันซึ่งอยู่ติดกับท่าเรือเมืองมะละแมงกระแสลมพายุอันรุนแรงได้พัดกระหน่ำข้ามวันข้ามคืนจนบ้านเรือนของชาวมอญบ้านเมาะกะเนียงตำบลเกละสะพังพินาศเสียหายไปจนแทบหมดทั้งสิ้นผู้คนล้มตายไปถึงร้อยกว่าคน สภาพบ้านเมืองอยู่ในสภาพบ้านแตกสาแหรกขาด พระภิกษุเอมองบังเกิดความสลดสังเวชใจเป็นอย่างยิ่งต่อชะตากรรมของชาวบ้านที่ต้องพบกับความทุกข์อันเกิดจากภัยสงครามกลางเมืองภัยจากโจรร้ายและภัยจากธรรมชาติที่กระหน่ำซ้ำเติม วันหนึ่งท่านจึงตัดสินใจออกเดินธุดงค์อีกครั้งเพื่อให้พ้นจากภัยสงครามและภัยโจรจนไม่อาจจะปฏิบัติธรรมได้ ท่านอำลาญาติโยมชาวเกลสะเมืองมะละแมงอันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนทั้งน้ำตาพวกญาติโยมทั้งหลายก็ต่างพากันร่ำไห้ด้วยความรักความอาลัยแต่ไม่อาจทัดทานท่านได้ พระภิกษุเอมองอุตตมะรัมโพแบกกลดสะพายบาทออกจากเมืองมะละแมงข้ามป่าดงภูดอยและแม่น้ำ ร้อนแรมมุ่งหน้ามาทางเขตประเทศไทยอันเป็นดินแดนแห่งความร่มเย็นสงบสุขอีกครั้งค่ำไหนก็หยุดพักปักกลดค้างแรมคืนที่นั่นแล้วปฏิบัติธรรมภาวนา วันหนึ่ง ท่านเดินทางไปถึงป่าแห่งหนึ่งอันเป็นเขตคุ้มครองของกองโจรกะเหรี่ยงที่ดุร้าย ขณะปักกลดอยู่ชายป่า ชาวบ้านคนหนึ่งผ่านมาเห็นจึงได้บอกเตือนท่านด้วยความห่วงใยว่า พระคุณเจ้า แถวนี้พวกโจรกะเหรี่ยงดุร้ายนัก มันปล้นฆ่าพระและคนเดินทางแปลกหน้าตายไปหลายศพแล้ว ขอให้พระคุณเจ้าจงหลบไปที่อื่นเถอะ พระภิกษุเอหม่องพอได้ฟังก็ทอดถอนใจ บอกโยมผู้หวังดีคนนั้นว่า โยมเอ๋ย อาตมาเป็นพระธุดงค์ อธิษฐานปักกลดแล้ว จะขอพักแรมคืนที่นี่ หากย้ายกลดจะผิดสัจจะ จะเสียศีลเสียธรรม จะขอพักอยู่ที่นี่ละ โยมคนนั้นเห็นท่านไม่ยอมย้ายกลดหนี ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงจำใจจากไปอย่างรีบเร่ง เพราะเห็นว่าใกล้ค่ำ เขาเองก็เกรงกลัวภัยจากโจรกะเหรี่ยงเช่นกัน เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษ บรรยากาศเข้าสู่เวลาพลบค่ำ ป่ารอบด้านเงียบสงัดวังเวง ขณะที่พระภิกษุหนุ่มเอมองกำลังจะทำวัดสวดมนต์อันเป็นกิจของพระภิกษุสงฆ์อยู่นั้น พลันเหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้นจริงๆตามคำเตือนของชาวบ้าน นั่นคือมีโจรกะเหรี่ยงสองคนถือปืนตรงปรีจ้องมาอย่างท่านพลางคูตะคอกว่า เฮ้ย พระจริงหรือว่าพระปลอมนี่ เป็นพวกทหารพม่าปลอมตัวมาหรือเปล่า ออกมา ออกมาจากกลดเดี๋ยวนี้ โยม อาตมาเป็นพระชาวมอญ ไม่ใช่สายลับปลอมตัวมาหรอก ท่านพยายามแผ่เมตตาให้พูดกับพวกมันดีๆ แต่โจรกะเหรี่ยงสองคนนั้นไม่เชื่อ มันค้นตัวของท่านเพื่อหาอาวุธและของมีค่า แต่ก็ไม่เจอ ถึงกระนั้นพวกมันก็ยังไม่ปล่อยท่าน มันพูดอีกว่า ต้องจับตัวไปให้นายเราสอบสวน พวกมันบอกกันแล้ว จึงมัดแขนท่านด้วยเถาวัลย์ ยึดบาตรยึดกลดของท่าน เอาปืนจี้ให้ท่านเดินเข้าไปในป่าอันเป็นฐานที่ตั้งของพวกมัน ซึ่งอยู่กลางดงริมฝั่งแม่น้ำ ปล่อยอาตมาไปเถอะโยม อาตมาเป็นพระไม่ใช่เป็นสายลับ ท่านพยายามวิงวอนมันหลายครั้ง แต่ไม่เป็นผล พวกมันดุร้ายมาก พาท่านไปถึงฐานปฏิบัติการในเวลาค่ำมืด สิบเก้านาฬิกาเห็นจะได้ พระภิกษุเอหม่องคิดว่าหากไปถึงและได้พบกับหัวหน้าใหญ่ของพวกมัน ท่านจะพยายามขอร้องอีกครั้ง หัวหน้าของพวกมันคงจะรับฟังและยอมปล่อยท่านบ้างเป็นแน่ แต่แล้วเหตุการณ์กลับตาลปัตรพอไปพบเจ้าหัวหน้าโจรใหญ่ซึ่งเป็นกะเหรี่ยงหนุ่มอยู่ มันกลับพูดบอกลูกน้องของมันทันทีว่า เอาไปยิงทิ้งซะ อย่าปล่อยเด็ดขาด พระพวกนี้เชื่อไม่ได้ เป็นสายลับพม่าปลอมมาแน่นอน พระภิกษุเอหม่องตกใจมากแต่ท่านก็สำรวมใจสำรวมสติยอมรับกับชะตากรรมคิดว่าหากจะถึงคราวตายก็ต้องตายหลีกหนีไม่พ้นกลุ่มกองโจรกะเหรี่ยงสามสี่คนบังคับพาท่านไปสู่ที่ประหารที่ประหารสร้างเป็นหอเล็กๆแคบๆทำด้วยไม้ไผ่สูงจากพื้นประมาณสี่เมตรปลูกอยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำมีบันไดพาดขึ้นพอนั่งได้เท่านั้นเมื่อเหยื่อขึ้นไปนั่งแล้วมันก็จะเอาปืนยิงจนตายศพก็จะตกร่วงลงไปในแม่น้ำลอยไปไม่ต้องฝัง พวกโจรบอกว่าได้ฆ่าพระที่ปลอมตัวมาไปถึงสี่รูปแล้วท่านจะเป็นศพที่ห้า เตรียมตัวตายเวลาสามทุ่มเราจะฆ่าท่านในเวลานั้นตามคำสั่งของหัวหน้าของเรา พวกมันบอกท่าน พระภิกษุเอมองปลงตก ตายเป็นตายไม่ดิ้นรนไม่ขัดขืนแต่ท่านขอร้องมันอีกว่า โยมอาตมาเป็นพระจะขอตายพร้อมบาตรและกลดโปรดคืนให้อาตมาเถอะ พวกโจรมันยอมคืนบาตรให้ท่านสะพายไว้อย่างเดิมแต่สำหรับกลดมันไม่ยอมคืนให้เพราะเห็นว่ามีมุ้งกันยุงได้มันจะเอาไปใช้ต่อ พวกมันบังคับให้ท่านปีนบันไดขึ้นไปยังหอประหารพอท่านขึ้นไปนั่งแล้วมันชักบันไดออกแล้วสั่งกำชับว่า อย่าคิดหนีล่ะถึงหนีก็ไม่รอดหรอกนะ ไม่หนีหรอกโยมอาตมายอมตายอาตมาไม่หนีหรอก พระภิกษุเอหม่องบอกพวกมันฝ่ายโจรกะเหรี่ยงก็กลับที่พักไปสังสรรค์กันรอให้ถึงสามทุ่มจึงจะมาประหารท่านตามคำสั่งของหัวหน้าใหญ่ เมื่อพวกโจรไปกันหมดแล้วพระภิกษุเอหม่องซึ่งถูกมัดมือนั่งอยู่บนหอประหารแคบๆจึงตั้งสติสำรวมใจเตรียมตัวตายท่านคิดว่าจะขอตายในพระธรรมจะขอตายอย่างมีสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านจึงสำรวมใจให้เป็นสมาธิแล้วสวดมนต์บทมหาสมัยสูตรอันเป็นบทสวดที่ท่านจำได้อย่างแม่นยำท่านสวดไปสวดไปในความมืดดวงจิตของท่านเกิดเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่มีความกลัวตายเลย ทันใดนั้นสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพอสวดไปได้สักพักหนึ่งเชือกเถาวัลย์ที่ผูกมัดข้อมือท่านอยู่ก็ค่อยๆคลายออกคลายออกได้เองทั้งๆที่ท่านก็มิได้ขยับกระชากหรือว่าแก้แต่อย่างใด เมื่อเชือกคลายและหลุดออกจากแขนมือท่านแล้วท่านเป็นอิสระแล้วใจหนึ่งก็คิดว่า หนีไปเถอะหนีไปเถอะ แต่ท่านก็ไม่ยอมหนีบอกตนเองว่าได้สัญญากับพวกโจรแล้วหากหนีไปจะผิดศีลข้อมุสาทำให้มัวหมองแก่พระวินัยของตนท่านจึงไม่ยอมหนีจะยอมตาย ท่านจึงได้สวดมนต์ภาวนาต่อไปสวดไปสวดไปเรื่อยๆแล้วครู่หนึ่งต่อมาก็ได้เห็นแสงไฟฉายกราดวูบวาบวูบวาบมาแต่ไกลตรงมายังหอประหารพระภิกษุเอมองคิดว่าพวกโจรคงจะพากันมาประหารท่านแล้วท่านจึงหลับตาภาวนาพระพุทธคุณด้วยจิตใจที่มั่นคง มีแสงไฟฉายกราดขึ้นมาจับที่ร่างของท่านนิ่งอยู่ครู่หนึ่งท่านคิดว่าอีกสักครู่เสียงปืนคงจะดังขึ้นแล้วท่านก็คงจะต้องตายเป็นแน่แต่ทันใดนั้นสิ่งปาฏิหาริย์มหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองคือแทนที่จะมีเสียงปืนดังกลับเป็นเสียงตะโกนอย่างตกใจของชายหนุ่มคนหนึ่งดังมาแทนที่ยังตื่นเต้นว่า โอ้หลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อเอบองหรือเปล่านั่นท่อเอ๋ยผมคิดว่าเป็นใครหลวงพ่อเองหรือนี่ เสียงชายหนุ่มคนนั้นทำให้พระภิกษุเอหม่องลืมตาท่านได้เห็นโจรกระเหรี่ยงหนุ่มคนนั้นมาเพียงลำพังคนเดียวสะพายปืนยาวมาด้วย ใครโยมเป็นใครรู้จักอาตมาได้อย่างไรหรือ ท่านถามอย่างแปลกใจโจรหนุ่มคนนั้นส่งเสียงร้องไห้อย่างตกใจเสียใจตอบดังมาว่า หลวงพ่อครับผม ผมพระขินครับหลวงพ่อจำผมไม่ได้เหรอ ผมเด็กชายพระขินคนที่หลวงพ่อเคยช่วยชีวิตไว้เมื่อสิบสี่ปีที่ผ่านมาครับ โอ้พระขินหรือจำได้แล้วจำได้แล้วเธอมาอยู่ในกองโจรกระเหรี่ยงนี้ได้อย่างไร ท่านถามกลับ ลงมาก่อนเถอะครับหลวงพ่อลงมาก่อน พระขินโจรกระเหรี่ยงหนุ่มตอบแล้วพาดบันไดให้ท่านปีนลงแต่พระภิกษุเอหม่องพูดบอกว่า พระขินเอ๋ยหลวงพ่อลงไปไม่ได้เพราะสัญญากับพวกโจรที่จับหลวงพ่อไว้ว่าจะไม่หนีพวกมันจะมาประหารหลวงพ่อในเวลาสามทุ่มหลวงพ่อจะยอมตายจะไม่ยอมผิดศีลเป็นอันขาด ไม่หลวงพ่อต้องไม่ตายผมจะช่วยหลวงพ่อเองใครก็ขวางผมไม่ได้ทั้งนั้น ผมจะไปคุยกับหัวหน้าโจรกระเหรี่ยงกองนี้เองครับผมรู้จักครับ นายพระขินบอกแล้วจับบันไดไว้มั่นนิมนต์ให้ท่านปีนลงมาแล้ววิ่งกลับไปยังฐานกองโจรกระเหรี่ยงกลุ่มนั้นครู่เดียวก็วิ่งกลับมาพูดบอกว่า หลวงพ่อครับผมบอกหัวหน้าโจรกลุ่มนี้แล้วครับมันอนุญาตแล้วหลวงพ่อไปกับผมเถอะผมจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายหลวงพ่อเป็นอันขาด นายพระขินตามไปทวงกลดซึ่งถูกยึดไปมาคืนให้พระภิกษุเอหม่องตามเดิมพระภิกษุเอหม่องถามว่า พระขินเอ๋ยทำไมเธอจึงมาอยู่ในกลุ่มกองโจรกะเหรี่ยงกลุ่มนี้ได้ นายพระขินอดีตเด็กชายพระขินเล่าความเป็นมาให้ท่านฟังว่า หลวงพ่อครับหลังจากที่หลวงพ่อจากผมไปที่วัดแม่สยาเมืองสะเทิมแล้วผมก็อยู่ที่วัดแห่งนั้นและได้บวชเป็นสามเณรหลายปีครับแต่ต่อมาได้สึกออกเป็นฆราวาสเข้าร่วมกับกองโจรกะเหรี่ยงอิสระต่อต้านทหารพม่าครับจนบังเอิญมาพบหลวงพ่อในคืนนี้หลวงพ่อครับผมไม่เคยลืมพระคุณของหลวงพ่อเลยคิดถึงหลวงพ่ออยู่เสมอแต่ไม่รู้ว่าจะไปตามหาหลวงพ่อได้ที่ไหน พบกันวันนี้ผมผมดีใจเหลือเกิน นายพระขินพูดแล้วก็ร้องไห้เพราะนึกถึงความหลังเมื่อวัยเด็กเมื่อสิบสี่ปีที่ผ่านมา พระขินเอ๋ยอย่าเป็นโจรปล้นชาวบ้านนะลูกจงหาทางเลิกอาชีพนี้เถอะมันเป็นบาป พระภิกษุเอหม่องเตือนนายพระขินด้วยความเมตตาเพราะรู้ว่ากองโจรกะเหรี่ยงเหล่านี้นอกจากจะต่อต้านทหารพม่าแล้วยังใช้อิทธิพลปล้นสะดมผู้คนเดินทางอีกด้วย ครับหลวงพ่อครับผมจะทำตามคำสอนของหลวงพ่อผมสัญญาว่าแต่หลวงพ่อกำลังจะไปไหนเหรอครับจึงผ่านมาทางนี้แล้วถูกจับได้ นายพระขินถาม หลวงพ่อจะเดินธุดงค์ไปเมืองไทยแต่ถูกจับเสียก่อน ไม่เป็นไรครับหลวงพ่อพรุ่งนี้ผมจะให้คนของผมไปส่งหลวงพ่อเองครับจะไม่มีใครมาขัดขวางหลวงพ่อระหว่างทางได้อีกต่อไป วันต่อมาโจรกะเหรี่ยงประมาณสิบคนได้คุ้มกันพระภิกษุเอหม่องเดินทางรอนแรมข้ามภูเขาสูงไปส่งถึงฝั่งประเทศไทยทางหมู่บ้านอีตองเขตอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีได้โดยสวัสดิภาพกองโจรเหล่านั้นบอกท่านก่อนจะกลับไปว่านายพระขินก็เป็นหัวหน้าโจรกะเหรี่ยงต่อต้านพม่าที่มีอิทธิพลมากคนหนึ่งมีลูกน้องนับร้อยคนทีเดียว จึงเป็นอันว่าพระภิกษุเอหม่องอุตตมะรัมโพ รอดตายจากน้ำมือกองโจรกะเหรี่ยงด้วยพลังแห่งแรงบุญที่ท่านเคยช่วยชีวิตของเด็กชายคนหนึ่งไว้ให้รอดตายด้วยโรคฝีดาษและต่อมาเด็กชายคนนั้นได้กลับมาทดแทนบุญคุณของท่านให้รอดพ้นจากความตายได้อย่างน่าอัศจรรย์เช่นกัน พระภิกษุเอมองเมื่อเข้ามาอยู่ในเขตไทยแล้วต่อมาท่านได้สร้างวัดขึ้นวัดหนึ่งชื่อวัดวังวิเวการามมีชาวมอญชาวกะเหรี่ยงจากเมืองมะละแมงอพยพโยกย้ายติดตามมาอยู่ด้วยเป็นจำนวนมากคนไทยซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศก็รักเคารพศรัทธาท่านมากเรียกชื่อท่านว่าหลวงพ่ออุตตมะหลวงพ่ออุตตมะหรือพระภิกษุเอหม่องอุตตมะรัมโพ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการาม อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เป็นพระสุปฏิปันโน เป็นเนื้อนาบุญอันดีงามของสาธุชน อยู่จนสิริอายุได้ เก้าสิบเจ็ด ปี พรรษา เจ็ดสิบสี่ พรรษา จึงได้มรณภาพจากไป ท่ามกลางความรักความอาลัยของพุทธศาสนิกชน ชาวไทยและชาวมอญทุกๆคน สาธุ ขอกราบนมัสการท่านหลวงพ่ออุตตมะด้วยความเคารพศรัทธายิ่ง สาธุ สาธุ สาธุ